คำเตือน คลิปนี้สื่อถึงการทดลองจากพลุและประทัดอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่รุนแรงไปบ้างแต่ทุกคนก็สามารถดูได้นะเด็กที่มีอายุน้อยกว่า12ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่เดี๋ยวไปชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่เดอะกายด้วยนะครับ Let's go ก็ขอสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้พี่ก็อยู่เห็นไหมครับข้างหลังคือ ทุ่งนาน้อยนะครับเถียงนาน้อยนั่นเอง วันนี้พี่จะมาจุดประทัด3ชนิดนะครับเห็นไหม นี่ไม่ว่าจะเป็น กัปตันแจ็ค ยากูซ่า โจรสลัดนะฮะนี่คือโจรสลัด โจรสลัด มันเหมือนประทัดของฝรั่งนะฮะโจรสลัดแบบนี้ โอเควันนี้เราจะมาจุดแล้วจะโยนลงไปในน้ำนะครับมันจะดับไหมนะฮะ โอเคครับผมหากเราพร้อมแล้วเราไปเริ่มจุดกันเลย เดี๋ยวจะเริ่มจากลูกแรกเลยนะฮะ เริ่มจากลูกแรกประทัดของ ยากูซ่านะฮะโอเค จุดแล้วเราก็จะโยนลงไปเลยนะครับ พี่ขอเช็คไฟแช็กแป๊บหนึ่ง โอเค พร้อมแล้วครับ จุดเลย ปุ๊บ ดู โอ้ หูเออเลยนะครับโอ้โหยากุซ่าโยนลงน้ำไม่ดับนะครับลูกแรกนะ โอเคครับต่อไปเป็นคิวของ ราชาโจรสลัดนะครับ หรือกัปตันแจ็คเอ้ยไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าอะไรนะ แจ็คสเปโร่เหรอ <laughs> แจ็คสเปโร่ กัปตันแจ็คสเปโร่นะฮะโอ้โห ทุกคนนี่ดูแท่งดำ หัวแดงนะครับ โอ้โหใหญ่เหมือนกันนะ โอเคเราจะลองดูมันจะใหญ่และเสียงมันจะใหญ่เหมือนตัวมันหรือเปล่านะ โอเคติดแล้วครับโยนลงไป พี่ไก่คิดว่ามันไม่น่ารอดนะทุกคน โอเคน่าจะดับนะครับไม่เป็นไรเอาใหม่ <laughs> ดับนะครับเอาใหม่ครับ โอเค เอาใหม่เอาใหม่ โอเคจุดต่อเลยครับ ติดแล้วโยน เฮ้ยดับสองลูกเลยอ่ะ ดับสองลูกเลยน้องๆ พี่คิดว่า ไอ้เจ้าประทัดเนี่ยมันจุดลงน้ำแล้วดับนะโจรสลัดอ่ะขอแก้ตัวอีกทีนึงนะ แต่ถ้ามันไม่ติดแล้วก็คือไม่ติดเลยนะ เอาแก้ตัวให้ใหม่ นี่นะติดแล้วนะโยน โอเคครับเรารู้แล้วนะว่าประทัด ไอตัวเนี้ยโยนลงน้ำไม่ได้นะครับมันดับทุกคน โอเคครับไม่เป็นไรต่อไปให้กำลัง ให้กัปตันแจ็คเป็นตัวโชว์ดีกว่านะครับกัปตันแจ็คนะฮะเป็นประทัดที่ยอดฮิตเล่นเหมือนกันนะ มันก็จะมีกัปตันแจ็คกัปตันบาร์บกัปตันไพเรตเอ้ยไม่ใช่กัปตันไพเรตกัปตันฮุกไพเรตนะฮะ โอเคนะครับผมเราก็จะเอา ไอ้เจ้าเนี่ยจุดแล้วก็จะโยนลงน้ำดูซิจะดับเหมือน ประทัดโจรสลัดเมื่อกี้ไหมนะฮะกับไอ้ประทัดอะไรนะไอ้ อะไรเขาเรียกว่าแจ็คสเปโร่อะดับไปแล้ว ดูนะครับดับไหมอันนี้ ดับครับผม ขอแก้ตัวอีกอันหนึ่งครับถ้าไม่ติดก็คือไม่ติดเลยนะ ดับนะน้องๆ เมื่อกี้ดับนะครับ ขอมาอีกที โอเคครับผมสรุปได้แล้วนะว่า มันดับนะครับ โยนลงน้ำติดมีแค่นี่เลยครับผมพระเอกของเราก็คือยากุซ่านะครับ ส่วน2กล่องเนี้ย ดับหมดเลยนะครับ2กล่องนะ โอเคไม่เป็นไรครับผมคลิปนี้มาสรุปให้ดูนะครับว่าอันไหนมันจุดลงน้ำแล้วติดบ้างนะครับสรุปมีอันนี้มี2อันนี้ครับที่ไม่ติดนะ แต่ที่เป็นพระเอกของเราก็คือยากุซ่านะครับเห็นไหมครับว่ายากุซ่าจุดทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำได้นะครับโอเคเป็นประทัดที่น่าซื้อมาเล่นนะฮะโอเคจบคลิปนี้แล้ว พี่กายก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนี่คือคลิปดีๆที่ให้น้องๆเลือกซื้อประทัดกันนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พี่กายก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย